อีกกลุ่มที่น่าสนใจสำหรับจักรยานที่มี value นะคะ เขาเรียกว่าขาไก่ ขาไก่มาจากไหนให้เราสังเกตที่ตะเกียบด้านหน้านะคะ ตะเกียบคู่หน้าเนี่ยลักษณะจะเป็นทรงเหมือนขาไก่ อย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกขาไก่ ซึ่งมีหลากหลายแบรนด์ที่ทำขึ้นมานะคะ อย่างตัวนี้ที่เราดูอยู่เนี่ยจะเป็นแบรนด์ของหลุยส์กานัวหลุยส์กานัวเป็นแบรนด์ของแคนาดาด้านนี้เลยนะคะ ของแบรนด์ของแคนาดา รุ่นเจไดโมเดลเนี้ยเป็นโมเดลเดียวที่มีตะแกรงท้าย นะคะ ที่มีตะแกรงท้าย ขาไก่ตัวอื่นหรือที่หลายท่านเห็นเนี่ยจะไม่มีตะแกรงท้ายเลย ตัวนี้ล้ออลูมิเนียม 2 ชั้น ขนาดวงล้อ 18 นิ้วนะคะ เดี๋ยวนับเกียร์ให้นะคะ 9 speed ค่ะ บางท่านถามกี่ speed ได้ยินค่ะ 9 speed ค่ะ หายากค่ะ วันนี้จะพามาดูแต่ตัวที่หายากๆนะคะ ตัวถัดมาที่เราเพิ่งได้มาก็จะเป็นขาไก่ปลายปิดที่พี่พศเห็นเมื่อสักครู่นี้จะดูว่าเป็นปลายปิดดูด้านนี้ค่ะ ปลายปิดตัวนี้นะคะ หายากแล้วก็ราคาจะดีมากๆ เห็นไหมคะ กล้องน่าจะเห็นอยู่นี่ ปลายปิดแบบนี้นะคะอ่ะ ตัวนี้เป็น Birdie One รุ่นใหม่ ดูรูปโฉมโฉบเฉี่ยวนะคะ อ่ะ ปลดล้อหน้าหลังด้วยนะคะ ที่สำคัญดูตัวโลโก้จะปั๊มบุ๋มเข้าไปแบบนี้เลย ไม่ใช่บุบนะคะลูกค้าบุ๋มเลยค่ะ บุ๋มตามปั๊มเป็นโลโก้เข้าไปที่ตัวถังเลย และด้านบน ก็จะเป็น รอยเหมือนเย็บตะเข็บอะค่ะ เขาปั๊มให้เป็นรอยนูนสวยๆ เป็นดีไซน์ของเขานะคะ และที่สำคัญสีคันนี้สวยมาก เป็นสีบรอนซ์เงินเทา แวววาวสวยงามมากๆเลย ขนาดล้อ 18 นิ้ว ล้ออลูมิเนียม 2 ชั้น หายากมากค่ะ บรรดาพี่ๆเซียนทั้งหลายเห็นแล้วก็ต้องแบบ รีบรีบจับรีบจองเป็นของตัวเองอะค่ะ อีกคันหนึ่งที่หายากวันนี้จะพาให้ดูแต่ไฮไลท์นะคะ จริงๆขาไก่เรามีหลายคันนะพี่พศแต่วันนี้จะให้แฟนเพจพี่พศดูแต่ไฮไลท์หายากๆ RM Birdie One สีดำคันนี้ปลดเร็วล้อหน้าล้อหลัง ไฮไลท์ตัวนี้อยู่ที่โลโก้ โลโก้นูนแบบนี้แถมตัดขอบขาว ตัวนี้หายากมากนะคะ ราคาก็จะสูงนิดนึง คันนี้สภาพแบบนี้เกิน 95%บางคนเรียบร้อยแท้ๆเดิมๆ ขนาด ล้อ 18 อลูมิเนียม 2 ชั้นนะคะ คันนี้ปั่นแล้วนุ่มนวลมาก แล้วก็จะมีเบอร์ดี้วันเห็นไหมคะ จอดเทียบกัน ตัวข้างหน้าสีเงินเนี่ยจะเป็นตัว RM ที่โลโก้แบบว่าไม่ได้นูนเรียบๆไปกับตัวถังเลย แต่สีดำเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นโลโก้นูนนะคะ หายากค่ะ ก็จริงๆแล้วร้านเรานะคะ K-Bike 168 เนี่ย มีจักรยานตระกูลกลุ่มขาไก่ กลุ่มดาฮอน เทิร์น แล้วก็มินิหมอบเยอะแยะเลยค่ะพี่พศที่เราไม่ได้เอาออกมาโชว์วันนี้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆที่สนใจก็เรียนเชิญเข้ามาชมที่ร้านได้นะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ KHS นะคะ แบรนด์ของอเมริกาเนาะตัวนี้เป็นเฟรม chromoly รุ่น F20T ค่ะ F20T ค่ะ สีชมพูอ่อนสวยหาตัวนี้เป็นตัวหายากนะคะสังเกตได้ว่าโลโก้เป็นตัวนูน KHS นะคะ จานหน้า 2 ใบค่ะ จานหน้า 2 ใบนี้เลยนะคะ แล้วก็เกียร์จะอยู่ที่เดี๋ยวน้อยเช็คให้นะคะ สักครู่นะคะ 3 4 5 6 7 8 9 speed ค่ะปลดเร็วล้อหน้าล้อหลังด้วยค่ะพี่พศ ยางเป็นยางติดรถชวันเบ้แบบดอกเรียบมานะคะ ไม่มีดอกนะคะ ตัวนี้ต้องเรียนว่าสเปคเดิมของ F20T เนี่ย มันจะเป็นแฮนด์ตรงนะคะพี่พศแต่ผู้ใช้เดิมเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเปลี่ยนแฮนด์เป็นแฮนด์หมอบ และพี่พศสังเกตนะคะแฮนด์ตัวนี้เป็นคาร์บอนทั้งชิ้นเลยนะคะ จะเห็นสังเกตเห็นลายเคป คาร์บอนนะคะ แล้วพี่พศดูด้านนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่า เป็น ชิ้นงานคาร์บอนและเก็บสายในเฟรมเลยตัวนี้ นะคะ สวยงามเวลาตบเกียร์ก็ตบเหมือนหมอบปกติอย่างเงี้ยค่ะ ด้านหลังจะเป็น Softail ด้วยนะคะ Softail ตัวนี้ ซับแรงได้ดี ถ้าลูกค้าที่ต้องการพุ่งความเร็ว speed สูงๆ แนะนำ KHS ค่ะ ถัดมา คล้ายคลึงกันแต่คนละรุ่น KHS ตัวหนังสือนูนนะคะ รุ่น F20R สเปคสูงกว่ายังไงนะคะ ตัวนี้ เป็นรุ่นที่มีจานหน้า2ใบนะคะ ตัวนี้เป็นหมอบเป็นรุ่นที่หมอบมาเลยอะค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนแฮนด์เป็นหมอบมาเลยใช่ แล้วก็ ยางติดรถมาเป็นตัว ไร้ดอกนะคะ เป็นตัวที่ไม่มีดอกอยู่แล้ว ยางขนาดวง120ปลดเร็วล้อหน้าล้อหลังเลย เป็นอีกกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มความเร็วนะคะ คล่องตัวเฟรม chromoly นะคะ เป็นเฟรม chromoly ค่ะ
ครับผมโอเคครับน้องแอร์
ไฮไลท์
โอเคคันนี้นะครับ
ค่ะ คันนี้ก็จะเป็นจักรยานไฮบริดหรือ touring นะคะ แบรนด์ Bianchi นะคะ Bianchi เป็นของอิตาลี เป็น Bianchi รุ่นโลมาโฟนะคะ Bianchi รุ่นโลมาโฟ ตัวนี้ปลดเร็วล้อหน้านะคะปลดเร็วล้อหน้าล้อหลังนะคะ แล้วก็เป็นเฟรมอลูมิเนียม เก็บสายในเฟรมนะคะ เก็บสายในเฟรม จานหน้า3ใบค่ะ จานหน้า3ใบ น้ำหนักเบามากๆนะคะ ยางก็ไร้ดอกเหมือนกันนะคะ ที่ติดรถมา ตัวนี้ Bianchi ขึ้นชื่ออยู่แล้วเกียร์มันนุ่มนวลมากเลยนะคะ น้ำหนักเบา ก็เพื่อนๆที่มองหาอยู่สีจะเป็นสี original เลยของ Bianchi ก็คือสีเขียวมิ้นท์แบบนี้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่มองหาก็รีบติดต่อสอบถามเข้ามาก็ได้นะคะ หรือแคปรูปเข้ามาสอบถามได้นะคะ ตัวถัดมาเป็นไฮไลท์สำหรับกลุ่มเพื่อนๆที่ชอบเสือหมอบนะคะ แบรนด์นี้คือแบรนด์ Colnago นะคะ Colnago เป็นแบรนด์อิตาลีนะคะ เป็นเจ้าของเสือหมอบเลยก็ว่าได้นะคะ ตัวที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นตัวถังคือคาร์บอนทั้งคัน นั้นน้ำหนักจะเบามากๆนะคะ ปลดเร็วล้อหน้าล้อหลัง แล้วก็จานอยู่ที่2ใบนะคะ สวยงามมาก สังเกตได้ว่าร้านจะปล่อยไว้ นี่คือเดิมๆเดิมๆเลยนะคะ ยังไม่ทำอะไรเลย เพราะว่า เดี๋ยวคือของพวกนี้ถ้าทำแล้วเดี๋ยวจะแบบบางท่านที่ซื้อไปอาจจะไม่ชอบชอบเดิมๆไว้ก่อน เพราะฉะนั้นซื้อแล้วอยากให้ทำอะไร ก็แจ้งได้นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเดิมๆยังขนาดนี้ถ้าทำต้องสวยมากๆเลย เบามากเป็นคาร์บอนทั้งคันค่ะ หายากนะคะ
โอเคน้องแอร์
แบรนด์ Colnago ของอิตาลีค่ะ
โอเคครับ